อินทผลัมทวาย สวัสดีครับเพื่อนวันนี้วันที่ 9 มกราคม 2564 นะครับ วันนี้พามาดู การเจริญเติบโตของต้นอินทผลัมของผมนะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์เพาะเมล็ดนะ เป็นเพาะเมล็ดเป็นเนื้อ เพาะเมล็ดคือผลแห้งผมทานผลแห้งแล้วก็ผมเอามาเพาะ ต้นนี้เป็น ต้นอินทผลัมที่ออกจันทร์แบบ3 รอบแล้ว คือไม่ง่ายออกมาปีละ3 รอบอ่ะ พอชุดแรกเขาออกก็คือประมาณสัก ช่วงเดือนเมษา แล้วก็เมื่อ4 เดือนที่แล้วก็ออกมาอีกจันทร์อีกรอบนึงก็ประมาณอะไร นี่มกรา นี่มันมกราวันที่ไหนวันนี้ที่9ไหมจริงๆจันทร์ออกนานแล้วเนี่ยแต่มันเนี้ยมันคอมถึงเนี้ยเริ่มโตแล้วไงเห็นไหมใหญ่ละ แต่ทรงอย่างเงี้ย มันมีแววว่าเป็นตัวผู้นะ มันก็ไม่เชิงเขาบอกว่าถ้าเป็นตัวเมีย จันทร์เขาจะเป็นรูปดาบแต่นี่มันเหมือนจันเหมือนกับเป็นทวนอะรูปทวนจะเป็นตัวผู้ ตอนนี้ผมให้ชื่อเขาเป็นต้นอินทผลัมทวายนะเนี่ยจันเก่าเขายังเป็นอย่างนี้เลยครับเพื่อนเห็นไหม ยังไม่ได้ทิ้งเลย อาจารย์นี้ออกมาตอนนั้น ช่วงฝนตกเนี่ยผมปล่อยก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแต่ช่วงจัดชุดแรกอะจัดชุดแรกที่ออกเดือนเมษา ออกมามันติดผลด้วยนะเพื่อน มีผลติดมาซึ่งผมไม่ได้ทันดูมันมีทั้งหมด3จันออกมา แล้วมัน จันเล็กๆข้างล่างผมไม่ทันดูแล้วมันก็ติดผลอะผลมันเหมือนกับ เหมือนที่หลายส่วนก็เป็นอะ เพราะว่ามันเขาเรียกอินทผลัม เขาเรียก อินทผลัมกระเทยต้นกระเทยเพราะว่ามันยังหาตัวเองไม่ได้ว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียกันแน่ ครั้งแรกออกมาผมไม่ผสม มันเป็นผลออกมาเลยติดเลยโดยที่ผมไม่ผสมนะเป็นผลนะติดเลยเป็น3แฉก เนี่ยอันนี้เหมือนกัน แต่ผมดูในเฟซ เขาแชร์กันนะว่าหนึ่งบางทีมันก็โอกาสมันเป็นตัวผู้บางทีก็อาจจะเป็นตัวเมียแต่บางคนแชร์ให้ฟังว่าบางที เป็นตัวผู้2 ปีเพราะอีกปีที่3เป็นตัวเมียเลยผมก็ไม่รู้เลยไม่รู้ว่า อันไหนจะถูกต้องกันบ้างแต่ก็เดี๋ยวก็รอดูผมเนี่ยผมนี่ปีแรกไง ปีแรกออกมา3 ครั้งแล้วอะ ผมออก3 รอบไงแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะพูดตัวนี้กันแน่เพราะว่าครั้งแรกไปติดผลครั้งที่2นี่มันร่วงหมดเพราะมันโดนฝนเดี๋ยวครั้งที่3นี่ผมจะปล่อยเหมือนเดิมดูซิว่ามันจะติดผลอีกไหม อย่างนี้ก็คือ9 มกราคมแล้วนี่ออกมา2จันนะเพื่อนนะ ออกมาประมาณ2จัน3จันประมาณนี้ครับทุกครั้ง การดูแลผมก็ปกตินะผมก็ไม่ได้แบบพิเศษเขานะ ให้ดูฝั่งนี้ นี่ไปจันใช่ไหมจันไหมจันเก่า นี่จันใหม่เห็นเพื่อนไหม นี่จันเนี่ย2จันเห็นคู่ไหม นี่ครับอินทผลัมทวายนะ ผมให้ชื่อเขาว่าอินทผลัมทวาย ไงมันออกจันเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนกับที่เขาบอกว่าโคเนซี่ใช่ไหมโคเนซี่มันจะออกจันเรื่อยๆ นี่ก็เหมือนกันเลยเหมือนคล้ายๆโคเนซี่เลยแต่เมื่ออันนี้มันยังไม่รู้ว่าตกลง เขาจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียกันแน่ นะครับ กับต้นอินทผลัมเพาะเมล็ดของผมต้นนี้ เอามา แชร์ให้เพื่อนๆดูกันเผื่อท่านใด จะมีประสบการณ์เจอเหมือนกับผมบ้างครับกับอินทผลัมที่ออกจั่นลักษณะนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามกันนะครับ กับคลิปดีๆที่ผมทำขึ้นวันนี้ครับ กับ เจ้าต้น อินทผลัมออกจั่นแบบทวายต้นนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็จบนี้ครับสวัสดีครับ